Carbon Edition ได้ภายในแดงด้วยนะ กล้องรอบคันก็มี SP เนี่ยก็ได้ Sunroof มาเพิ่มเติมนะ CX30 Carbon Edition อันนี้เป็นตัว 2.0 SP นะครับ นี่ดูข้างหน้าเลย ตัวนี้เป็นตัวเรดาร์แล้วก็กล้อง 310 องศานะ กระจังหน้าตัวนี้ สวยเลย ไฟหน้าเป็น ALH นะอันนี้ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วย สำหรับตัวเนี้ยเนี่ย Carbon Edition เนี่ยจะได้ตัวแม็กรมดำนะครับ เป็นขอบ 18 ดอกยางยังเต็มอยู่เลย กระจกมองข้างก็ได้เป็นสีดำแบบนี้นะครับ แล้วเทียบเท่ากับออปชันตัว SP เนี่ยก็จะได้ Sunroof มาด้วยนะ อ่ะ เราดูรอบๆก่อนดีกว่า อันนี้เป็นสี Machine Grey นะครับ หรือสีเทาดำนี่ก็มีทั้งเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังนะ ไฟท้าย LED สภาพคันนี้ใหม่มากๆ ใหม่จริงๆ เนียนกริบเดิมๆเลยนะครับแบบนี้ เลขไมล์นี่ยังหลักพันอยู่เลยนะอันนี้ วิ่งน้อยมากๆ สวยจริงๆ และ Carbon Edition เนี่ยได้สีภายในแดงด้วยนะ นี่ ให้ดูแบบไวๆเลยนี่ น้องๆป้ายแดงเลยนะครับ อันนี้เลขไมล์เพียง 7,000 เองนะ ภาพใหม่มากๆแบบนี้เลย อ่ะเดี๋ยวสงสัยว่า อ้าวทำไมไมล์น้อย ขายซะแล้ว รถชนหรือเปล่า อ่ะลูกศิษย์เปิดโปงเลย อ่ะ เปิดนะครับ อันนี้ตรวจโครงสร้างบอดี้หลัก ไม่มีชน ไม่มีซ่อมนะครับ ไม่มีซ่อม มีแต่ช้อน ตะเกียบก็ได้ เราเริ่มไปเรื่อย อ่ะ อันนี้สวยๆ เดิมๆเลยนะ เราตรวจโดยช่างมากประสบการณ์นะครับ ไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อมอะไรใดๆ เรา double check ให้ด้วยนะครับ เราตรวจกับ Third Party บริษัทตรวจรถชั้นนำ เรามีใบตรวจรถ ใบ inspection ให้คุณพี่ทุกคันมั่นใจได้เลยนะครับ แล้วคันนี้เนี่ยปี 23 อย่างเงี้ยผ่านมา 2 ปีเลขไมล์7,000 บอกว่าเอ้ยไมล์ไม่จริงหรือเปล่า เราเช็คประวัติศูนย์ให้แล้วนะว่ามีการเช็คระยะแล้วเรียบร้อย เป็นเลขไมล์แท้นะ แล้วเราจับพึ่งเช็คระยะให้ด้วย พร้อมใช้งานเลย ยังอยู่ใน warranty ศูนย์ถึง 2026 นี่ ไม่มี ซ่อมนะครับ เดิมๆแบบนี้จากโรงงานเลยสวยเดิม คันนี้มือเดียว รถสวยพร้อมใช้แน่นอน อันนี้ได้เป็นภายในแดงด้วยนะ เพราะตัวธรรมดานี่ได้เป็นภายในน้ำตาลนะครับ โอเค อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ สวยเดิม อันนี้เป็นการเช็คโครงสร้างบอดี้หลักนะครับเปิดแงะๆนี่เราเปิดให้ดูได้เลยนะ เพื่อความสบายใจของลูกค้านะ จะได้เห็นทุกซอกทุกมุม ดูคลิปนี้ตัดสินใจได้เลย ง่ายๆ ไม่ยาก อ่ะ ดูด้านท้าย อันนี้เป็นไฟท้าย LED นะ เปิดไฟหน้าหน่อย มันก็จะเป็นนี่สวยเลย ขับตอนกลางคืนนี่มาด้าอย่างนี้สวยเลย อ่ะ อันนี้ก็เช็ค body นะครับ อันนี้ สวยเดิมแบบนี้เลย ท้ายก็สวยเดิมแบบนี้เลย สวยเดิมเดิมเดิมๆนะครับ เดิมเดิมเดิม อ่ะ เปิดมา อันนี้ก็เป็น sub box Bose นะครับ เฉพาะรุ่นท็อปนะมีเครื่องเสียง Bose แบบนี้ อ่ะ ต้องช้อนคุณต้องช้อนเข้าไปข้างในหน่อย นะ นั่นแหละ นะซิลิโคนนะครับ sealer เดิมไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อมรอยกระแทกมานะ เดิมๆอุปกรณ์ครบครัน ไปดูข้างในกันดีกว่า เดี๋ยวท่องให้ยาวๆเลย ซิมาเซ อ่ะกุญแจ keyless go นะ กุญแจไว้กับตัวปลดล็อกรถเลยอย่างแรก กดปุ่ม start อันนี้ตัว SP เนี่ยก็ได้ sunroof มาเพิ่มเติมนะ แล้วก็นี่กล้องรอบคันก็มี ตรงนี้ เบรกมือไฟฟ้า ออโต้โฮโหมดสปอร์ต มีครบหมดเลย อ่ะ แล้วตัว SP เนี่ย จะได้ตัว นี่ Adaptive Cruise Control แล้วก็พวกเตือนการชนดอกเลนนะครับ พวงมาลัยฟังก์ชันคำสั่งเสียงมีให้ครบ เบาะหนังปรับไฟฟ้า ดันหลังล่าง แล้วก็ Memory Seat นะ เซตเบอร์ 1 เบอร์ 2 ได้เลย อ่ะสมมติ เซต เนี่ย ไม่ได้กดเบอร์ 1จะรอกัน อ่ะ สมมติว่าตั้งมาอย่างนี้ปุ๊บ กดเซตค้าง ตือดึงหนึ่งที ตือดึงอีกหนึ่งที อ่ะ สมมติกดเบอร์2เนี่ย อ่ะเขาไปที่2
ตะเข็บแดงที่ไปทำมาเพิ่มหรือเปล่า
อันนี้เป็นตัว Carbon Edition นะครับ ก็จะได้แบบนี้เป็นตะเข็บแดง คาดกับสีแดงนี้ก็จะสปอร์ตนี่ ใหม่ๆแบบนี้เราก็สปาให้หมดนะครับ ภายในภายนอกเราเก็บงานให้หมดเลย เรียกว่ารถสวยพร้อมใช้มั่นใจแน่นอน cleaning ให้ครบหมดเลย นี่ อยากให้ดูเนี่ยพวกนี่ไม่มีริ้วรอยอะไรเลย ใหม่จริงๆ อ่ะ อันนี้เหมือนไม่มีคนนั่งเลยนะ แต่ถ้าแบบนี้มีคนนั่งแล้ว <laughs> อันนี้ก็มีแอร์โดยสารตอนหลังด้วยนะ ไซซิ่งก็เรียกว่า กำลังดีนะครับ อันนี้ระหว่างอยู่ในช่วงระหว่าง CX-3 กับ CX-5 แต่เราก็มี อันนี้ผมสูง 170 นะ Headroom Legroom ประมาณนี้ จะได้เห็นภาพกันง่ายๆนะครับ ก็นั่งสบายๆ แล้วเป็นเบาะแดงสวยจริงๆ ใหม่มากๆ อันนี้มันพับได้ด้วยนะ ฟุก เนี่ยจุของได้เดี๋ยวไปดูด้านหลัง เนี่ย อันนี้ก็ปี 2023 นะครับ เป็น CX30 Carbon Edition 2.0 SP รถใหม่นี่1.22ล้านประหยัดไปกว่า 450,000 ครับราคา 799,000 บาทฟรีดาวน์0 บาทเลขไมล์เพียง 7,000 สภาพใหม่มากยังอยู่ในวารันตีศูนย์ด้วย คันนี้ช้าหมดอดนะครับ สนใจทักมานะครับ เดี๋ยวดูแลให้
A few moments later.
เมื่อกี้จะไปถ่ายคันแล้ว แต่ว่าลืมเปิดห้องเครื่อง เดี๋ยวเราต้องเปิดห้องเครื่องให้ครบสูตรเปิดห้องเครื่องน้องกันหน่อย อ่ะ อันนี้คันเดิมนะครับ ผมแค่เลื่อนมา อันนี้ก็ฝาเดิมนะครับ ซ้ายขวาเดิม คันหน้าไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อม ห้องเครื่อง clean clean แบบนี้เลยสวยเดิม รถสวยจริง ๆ นะครับ จะบอกให้ เอออยู่ไป insert ลงเลยนะ โอเค thank you.